สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ลาเต้เย็นนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ตักเนสกาแฟไป สองช้อนครับ ใส่ลงไปในน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้น คนกาแฟให้ละลายนะครับ ลาเต้นั้นหมายถึงกาแฟนะฮะ ราดด้วยนมสดนะครับ ต่อมาครับ ครีมเทียมครับ สองช้อนโต๊ะ เพราะว่าลาเต้มันต้องหวานมันนิดนึงนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลาย นะครับ ส่วนผสมต่อมาครับ นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร เท่ากันครับ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ ผมพูดผิดขออภัยนะครับ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ใส่เข้าไปเลย ตักน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เทเจ้าน้ำกาแฟนี้ลงไปนะครับ ลงไปเลย ต่อไปครับที่ขาดไม่ได้ นมสดนะครับ เทเข้าไป นะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับลาเต้เย็นนะครับ นี่ นมสดก็จะค่อยๆ ไปซึมอยู่กับน้ำกาแฟ เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ